สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอ เพื่อนๆในเรื่องของการตั้งค่าเพจให้สมบูรณ์เนาะ โอเคนะครับ เราเคยไหมครับที่เราทำเพจไปแล้วนะครับ จะมีคำแจ้งเตือนตั้งค่าเพจให้สมบูรณ์นะครับโอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องหนึ่งครับ ก็คือการ เพิ่มเว็บไซต์เข้าไปในเพจนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะมาที่เพจ ที่ยังไม่ใส่เว็บไซต์นะครับ มาที่เพจนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ เมนูด้านบนตรงนี้ สไลด์ได้ครับ ให้เราแตะไปที่ข้อมูลเพิ่มเติม ให้เราแตะไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็คลิกไปที่ข้อมูลเพจ สไลด์ไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเจอคำว่าเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเว็บไซต์นะครับ ก็ ทีนี้ครับปัญหาก็คือว่านะบางท่านอาจจะยังไม่มีเว็บไซต์นะครับ ยังทำเว็บไซต์ไม่เป็นอะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้ผมก็จะนำเสนอวิธีการสร้างเว็บไซต์ง่ายๆนะครับ เพื่อ ที่จะมาแปะลงใน ข้อมูลเพจเพื่อให้เพจเราสมบูรณ์นะครับ โอเค วิธีที่ว่านี้ก็คือผมจะใช้ Line นะครับ คลิกไปที่ Line นะครับผมครับเราก็ คลิกไปที่ ตรงนี้ V Room นะฮะตรงนี้โอเคอ่านว่า เมนูตรงนี้นะครับผมโอเคคลิกเข้าไปเลย กดที่ปุ่มบวกครับ เราเลือกรูปภาพเลย คลิกเข้าไปนะครับ เลือกรูปนี้ โอเคแล้วก็เราก็ใส่ข้อมูลลงไปฮะตรงนี้ตรงบริเวณนี้ครับวางเข้าไป เสร็จแล้วเราก็โพสต์เลยครับ โพสเสร็จแล้วนะครับรอสักครู่ โอเคนะครับ หลังจากที่เขาโพสเสร็จนะครับ เราก็คัดลอกลิงก์เพื่อไปทำการแปะนะครับ กดเข้ามาที่ปุ่มนี้ครับ กดเสร็จก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วฮะไปที่เพจเลยโอเค มาที่ตรงที่เราจะใส่เว็บไซต์นะครับ คลิกเข้าไป กดแช่แล้วก็วางปึ๊บเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกเลย โอเคครับ สรุปแล้ว จบแล้วครับ เพจเราก็จะมีเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค เราย้อนไปดู ลักษณะของเพจว่ามันโอเคหรือยังนะครับ เดี๋ยวจะทดลองแชร์เพจดูนะครับ เอาลิงก์เพจเมื่อกี้มาวางนะครับ แล้วก็ ส่งลองดูนะครับ แล้วก็กดเข้าไป เพื่อจะดูในมุมมองของผู้ชมว่าเพจเราเนี่ย ตรงเว็บไซต์เมื่อกี้มันสามารถทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ โอเคฮะตัวนี้เปิดเข้ามาแล้วอยู่ในฐานะของผู้ชมแล้วนะครับ นี่ครับเว็บไซต์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปซิ โอเคครับ ปรากฏว่าเปิดได้นะครับแสดงว่า ลิงก์เว็บไซต์ที่เราแปะเข้าไปในเพจเมื่อกี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ผมทบทวนขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก็คือ เราต้องการแปะลิงก์เว็บไซต์ไปที่เพจใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่มี เว็บไซต์นะครับ เราก็สามารถ สร้างเว็บไซต์ชั่วคราวขึ้นมาก่อนได้ โดยการใช้ Liveroom นะฮะ ซึ่งอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับผม โอเค คลิกเข้าไปแล้วก็โพสต์ได้เลย หลังจากนั้นเราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้แหละครับ ไปแปะใน เพจของเรานะครับ เพจเราก็จะมีเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ จะทำให้เราเพจเราสมบูรณ์มากขึ้น สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ